สวัสดีครับ ผมเอเจนต์สินนะครับ วันนี้ผมพามาชมห้องที่โครงการ Plum Central Station Phase 1 นะครับ เฟสนี้จะเป็นเฟสด้านในนะครับ มีรถกอล์ฟคอยรับส่งลูกบ้านด้วย ตั้งอยู่บนถนนส่วนบุคคลนะครับ จะเอารถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ด้านหน้าก็ได้ ห้องที่เราพามาชมนะครับ จะเป็นห้องที่อยู่โซน private นะครับ เป็นแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 50 ตารางเมตร ที่ใน 1 ชั้นนะครับ จะมีแค่ 2 ห้องเท่านั้นนะครับ ห้องนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ของที่เราเห็นภายในภาพและวิดีโอเราให้ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อดีของห้องนี้ก็คือที่มันตั้งอยู่ทางทิศเหนือนั่นแหละครับ ทิศเหนือเนี่ยเป็นทิศที่ไม่ร้อน และเป็นทิศที่ได้รับลมจากธรรมชาติ ตามธรรมชาติของประเทศไทยด้วยนะครับ โซนด้านหลังที่เราเข้ามาในห้องเนี่ยครับ เราจะเจอกับห้องนอนเล็กด้วยนะครับ และห้องนอนเล็กเนี่ยครับก็สามารถมาใช้งานตัวห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังได้ มีโซนอาบน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ แล้วก็ในห้องเครื่องซักผ้าที่เราใส่ไว้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องเก็บของหรือซื้อชั้นมาวางเพิ่มเป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับ ถัดมาโซนห้องนั่งเล่นนะครับ ข้อดีของโซนห้องนั่งเล่นนี้นะครับ มันติดระเบียงนะครับ มันสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตามการใช้งานของผู้อยู่อาศัยได้เลยนะ จะเอาไปห้องทำงานหรือห้องนั่งเล่นก็แล้วแต่ได้เลยนะครับ โซน Master Bedroom เป็นโซนไฮไลท์ของห้องเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นห้องที่ได้รับวิว 2 มุมเลย เพราะอยู่ในตัวของมุมอาคาร มีห้องน้ำภายในห้องให้ใช้งาน เตียงขนาด 5 ฟุต ถ้าใครสนใจห้องกว้างๆในทำเลติดเซ็นทรัลเวสเกตแบบนี้ ทักมาสอบถามได้นะครับ ห้องว่างครับผม